ไร่บ้านสวนสวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ป้าพาชมทางเข้าไร่ป้านะคะ โอ้ ป้าเห็นอะไรแล้วค่ะ นู่นยูทูบเบอร์อีกคนนึงนั่งเป็นลิงอยู่นั่นนะคะ นั่นเห็นไหมคะ ค่ะพาชมมะขามนะคะ เป็นไงพอได้ไหมฝักใหญ่ ฝักอวบ ฝักอ้วน นี่นะคะ ต้นนี้ก็จะโอเคหน่อยปีนี้ พาชมอีกนะคะ ไร่ป้าสวยไหมคะ ยิ่งหน้าหนาวจะสวยมากนะคะ เพราะว่าต้นหญ้าที่ขึ้นเนี่ยจะเริ่มแห้งตอนนี้ป้าเริ่มตัดหญ้าละ เริ่มแห้งแล้วก็จะเหลือแต่ต้นมะขาม เริ่มใบร่วง ฝักมะขามก็จะเต็มไปหมดให้คุณเก็บนะคะ พาชมสวนนะคะ อันนี้ได้ feel ไหมคะ บ้านๆรถไถบ้านๆ